เราขึ้นมาถึงบนขุนกลอเซโลราวๆ5 โมงเย็นขึ้นมาถึงแล้วก็ดิ่งลงรถเดินเล็งหาทำเลเหมาะๆสำหรับปักหลักกางเต็นท์กันเลยค่ะ ซึ่งข้อดีของการมากลอเซโลช่วง low season อย่างนี้ก็คือทั้งดอยเนี่ยแทบจะเป็นของเราทั้งหมดเลยค่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนเจ้าของสถานที่มาเดี๋ยวเรา ไปถามเขาก่อนว่า เขาคิดค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะคะในการกางเต็นท์ สวัสดีค่ะ
ที่ขุนกลอเซโลเขาจะคิดค่ากางเต็นท์คนละ100 บาทต่อคืน เรามา2คนก็200 บาทแค่นั้นเอง แต่ที่เนี่ยเขาจะไม่รับจองล่วงหน้านะคะ
รับจองเนี่ยไม่อยากรับจองเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่อยากรับจองทำไมอะคะ
เพราะว่าบางคนจองไว้เรียบร้อยไม่มา
ตรงนู้นนะคะก็ว่าน่าจะเป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งนะแต่ว่าดูเหมือนว่าจะอยู่ต่ำกว่า ตรงขุนกอเซโลตรงเนี้ย ที่เห็นสีน้ำตาลขุ่นๆน่ะแม่น้ำสารวิน แม่น้ำสารวินแล้วก็ไหล ไปตรงนู้นไปตรงนู้นน่ะ โอ้แต่แสดงว่าน้ำแรงมากหรือไม่ก่อนหน้านี้ฝนน่าจะตกหนักอะ น้ำขุ่นคลักเลย
ฤดูฝนอย่างนี้แม้นช่วงบ่ายจะร้อนอบอ้าว แต่พอตะวันใกล้จะตกดิน ลมภูเขาก็จะพัดมาเบาๆ ราวกับเป็นถ้อยคำปลอบประโลมจากสายลม ให้นักเดินทางผู้ฝ่าด่านเส้นทางอันทรหดอย่างเรา ได้เย็นกายสบายใจ หากใครได้ติดตามคลิปซิวาเดอร์ซึ่งเป็นตอนก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่าเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าตรู่ เพราะว่ามีภารกิจให้ไปทำหลายที่ จึงเดินทางด้วยความเร่งรีบตลอดทั้งวัน จนไม่มีเวลาพักทานมื้อเที่ยงเลยค่ะ เดิมทีก็ตั้งใจว่าจะแวะกินมื้อเที่ยงที่ร้านแม่หลวงเพนซึ่งเป็นร้านประจำของเราที่อยู่ตรงสี่แยกแม่เสรียงนั่นแหละค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่มีเวลาพอ จึงได้แค่ซื้อติดมือมา แล้วก็หวังว่าจะได้กินกันไปในรถระหว่างเดินทาง แต่จนแล้วจนรอดนะคะ ก็ทำภารกิจไม่เสร็จสิ้นสักที จนลืมไปเลยว่าเราอะยังไม่ได้ทานมื้อเที่ยงกันเลยค่ะ แล้วสุดท้ายเนื้อย่างหอมๆกับไส้อั่วเครื่องแน่นๆจากร้านแม่หลวงเพน ก็กลายมาเป็นมื้อเย็นให้เราได้อุ่นกินกัน และจากที่ตั้งใจว่าจะนั่งรับลมเย็นๆดูดาวเพลินๆ ก็ต้องยอมแพ้กับความอ่อนเพลียค่ะ จนต้องเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเลย พบกันพรุ่งนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ตี 5แล้วนะคะ ทะเลหมอกเริ่มมาแล้วอะ เห็นไหมคะทะเลหมอก ขาวโพลนเลยอะ อากาศเย็นๆค่ะ เย็นสบายเลยแหละ แต่แสงยังไม่มานะ อันนี้เป็นทิศตะวันตกนะคะ พระอาทิตย์น่าจะอยู่ด้านหลังก้อยอะ รอแสงมาก่อน นอนต่อ ทะเลหมอกบนกลอเซโลเนี่ยอลังการสมคำล่ำลือจริงๆเลยนะคะ มองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยหมอกขาวโพลนราวกับปุยฝ้ายนุ่มๆเลยค่ะ และถ้าจะว่าไปเนี่ยขึ้นมากลอเซโลครั้งเดียวเหมือนได้เที่ยวทั้ง3ทะเลเลยนะคะ มีทั้งทะเลภูเขา ทะเลดาว แล้วก็ทะเลหมอก เมื่อเช้าตื่นมา ตอนประมาณตี 4ยังมืดนะคะ ฟ้ายังมืดมองไม่เห็นอะไรเลย ตื่นมาอีกทีก็ตี 5ตี 5แสงเริ่มมาแล้วเริ่มเห็นทะเลหมอกอะ ห้องน้ำที่เนี่ย ที่ตรงจุดขุนกอเซโลอะค่ะ จะมีอยู่2ห้อง ตอนนี้เดือน สิงกัน กรกฎาปี 2555 เอ้ย ไม่ใช่สิ ปี 2565 ตอนนี้จะมีอยู่2ห้อง เป็นทั้งห้องส้วม แล้วก็ห้องอาบน้ำในห้องเดียวกันเลยนะคะ มีอยู่สองว้ายแม่ อยู่จุดนี้จะอยู่ห่างจากที่พักที่ตรงจุดที่เรากางเต็นท์ประมาณ
ประมาณ200 เมตร ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูห้องน้ำว่าเป็นยังไงสะอาดนะคะ สะอาดอยู่เดี๋ยวให้ดู
ที่ขุนกลอเซโลจะมีห้องน้ำอยู่2ห้องนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามิดชิดสะอาดดีไม่มีกลิ่นกวนใจค่ะ และสามารถใส่รองเท้าเข้าไปได้ด้วย ซึ่งภายในเนี่ยก็จะมีโถนั่งยองๆแบบนี้ แล้วก็มีถังน้ำสำหรับตักอาบนะคะ ส่วนน้ำก็จะเป็นน้ำประปาภูเขา ที่แม้ว่าจะไม่ได้ใสแจ๋วแบบน้ำประปา แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าขุ่นค่ะ บนขอบไม้นะคะ ที่เป็นขอบด้านข้างตรงห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีตะปูตอกเอาไว้สำหรับแขวนผ้ามีอยู่หลายจุดนะคะ คือแขวนก็ได้ตามสบายเลยค่ะ เพราะมีตะปูเยอะมาก ส่วนห้องที่2นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ ในบริเวณใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอีก2ห้อง ซึ่ง ตอนที่ก้อยไปเนี่ยเขาจะอยู่ในระหว่างของการก่อสร้างนะคะ ซึ่งทางเจ้าของสถานที่เนี่ยเขาก็บอกว่าเตรียมเอาไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมากันเยอะมากในช่วงฤดูหนาวค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ก้อยกลับมาแล้วนะคะ ก็ได้เห็นจากในคลิปของคนอื่นเนี่ยที่เพิ่งไปมาว่าห้องน้ำเนี่ยเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนกระท่อมที่เป็นลักษณะมุงจากด้านบนที่เหนือถัดไปจากห้องน้ำตรงนั้นเนี่ยนะคะ ก็สามารถพักได้ค่ะ เขาก็จะคิดราคาคนละ100บาทเหมือนกัน แต่ว่าต้องเป็นลักษณะของการกางเต็นท์นะคะ เขาไม่ได้มีที่หลับที่นอนอะไรให้ แล้วถ้าหากเป็นช่วงไฮซีซั่นเนี่ยทางเจ้าของเขาก็บอกว่าเขาก็จะเปิดเป็นร้านขายของชำ แล้วก็จะมีของที่ระลึกมาจำหน่ายด้วย หรือว่าที่ใครหลายคนเรียกที่นั่นว่าเซเว่นดอยค่ะ
เห็นไหมจุดที่เรากางเต็นท์น่ะ ตรงนั้นน่ะเห็นพี่ลุงเดินหัวโดดๆน่ะนะ กับห้องน้ำ ไม่ห่างกันเลย เดินได้ แต่ต้องเดินระวังนิดนึง เพราะว่าทางจะลาดมันก็จะลื่นๆนะ การมาเที่ยวที่ กลอเซโลช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ย ข้อดีก็คือคนน้อยมาก เมื่อคืนน่ะมีคนมากางเต็นท์น่ะ แค่ รวมของก้อยคณะก้อยอ่ะมีแค่สามคณะก็คือแบบ พื้นที่กว้างตรงเนี้ย คือใครจะไปกางตรงไหนยังไงก็ได้ มันก็จะค่อนข้างสงบ แล้วก็ไม่แออัดห้องน้ำก็ไม่ต้องแย่งกันใช้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าพื้นที่กว้างข้างบนน่ะ มันกางได้แค่ไหนนะ
แต่วันนี้น่าจะเยอะเพราะวันนี้วันหยุด
เออใช่ วันนี้มันเป็นวันหยุดยาวนะคะ แล้วก็น่าจะมีคนเพิ่มขึ้นมา เพราะเมื่อคืนประมาณสักดึกๆ3 ทุ่มก็จะมีคนเข้ามาอีกมีคนมาเพิ่ม เดี๋ยวจะให้ดูพื้นที่กางเต็นท์เดี๋ยวขอขึ้นสายฟ้าแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูจุดชมวิวก่อน จุดชมวิวก่อน คือพื้นที่มันจะเป็นพื้นที่กว้างนะ กลมๆอ่ะ นะ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอก จุดชมวิวทะเลหมอกตรงนี้ นะคะ จุดชมวิวจุดที่2 นี่ค่ะแล้วก็จะหมุนเนี่ยมันก็จะรอบๆอย่างเงี้ย ห้องน้ำ ตรงเนี้ยกลางตรงไหนกลางเลย ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างข้างบนค่ะตรงนั้นเป็น ลานมันก็จะเรียบๆเนาะ เนี่ย บางคนก็จะกางข้างบนแต่ส่วนของก้อยอ่ะจะเลือกกางข้างล่างตรงนี้จะบอกเลยว่า วิวแจ่มมาก <laughs> แจ่มแหวมแจ่มว้าวมาก ก็คือมันจะเป็นโซนที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวแล้วก็จะวิวก็ตอนเช้าก็โอ้โหแบบเปิดเต็นท์มานี่คือ เห็นหมอกแบบทะเลหมอกตอนเช้าเลยอ่ะ ดูสายฟ้าดิ <laughs> มอมแมมเลย นะคะ ลุยโคลนลุย ไซโคลนก็ต้องลุยโคลน <laughs> สมชื่อจริงๆ
ดื่มด่ำกับธรรมชาติจนอิ่มใจแล้ว ก็ได้เวลามาอิ่มท้องกับภัตตาคารเหนือม่านเมฆกันบ้างนะคะ
น้ำเดือดละอ๋อได้ละ เดี๋ยวแช่ไว้อยู่ในเนี้ย แล้วเดี๋ยวให้แบบอุณหภูมิความร้อนของน้ำอ่ะ มันทำให้มันสุกไปเรื่อยๆคือมันออนเซ็นอ่ะ
มันได้
เอาข้าวเหนียวเมื่อคืนอ่ะมาต้มข้าวต้มด้วยกับข้าวสวย ข้าวมันจะเป็นยางๆแบบ
พี่ไม่เคยกินนะข้าวเหนียวก็ต้ม
คือข้าวเจ้าปกติอ่ะ ถ้ามันเป็นข้าวใหม่อ่ะข้าวมันจะมีความเป็นยางๆใช่ไหมแต่ถ้าข้าวเก่าแล้วอ่ะ หรือบางทีแบบพอเราใส่ข้าวเหนียวไปนิดนึงอ่ะมันจะทำให้ข้าวอ่ะมันจะมีความเป็นยางหนืดๆหน่อยๆ แล้วมันจะอร่อยแต่มันก็แล้วแต่คนชอบไง ต่อไปเราจะโรยเกลือ <laughs> ไอ้ปิ้ว
เดี๋ยวหม้อหกหม้อล้มเลย ก็ทำกับข้าวไปนะเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ของบางอย่างในรถ
อืม ใช่ ว้านั่นไงเกลือ อืม
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เสร็จแล้วพี่ลุง
โหหม้อเบลเลอร์
เอ้ยกินให้หมดนะอร่อยมากบอกให้นี่ใส่ข้าวคั่วไปด้วยนะ
เตรียมจากบ้านเหรอ
เออเคยกินปะข้าวต้มใส่ข้าวคั่วอร่อยนะมันจะหอมหอม
ไม่เชื่อ
จริง <laughs>
<laughs> ผมไม่เคยเว้ย
เอ้ยของอย่างนี้มันต้องลองมันต้องลอง จะโรย ด้วยต้นหอม
ก้อนที่ปอกไข่อันนี้ใช่ไหม
เอาละแล้วก็ขิง
โอ้ยไข่หายร้อนยัง
ลุ้นมากเลยว่าไข่ลวกมันจะได้พอดีปะ
มากไปหน่อย
เออไข่ไม่แช่ไว้นานแน่เลยอะทำไข่ลวกทีไรไม่เคยได้พอดี
ก็ก้อยต้องเบรกมั้งต้องน็อกมั้ง
เออต้องจับเวลาว่ะ
ไม่ใช่พอเสร็จแล้วก็ต้องน็อกเปล่า
เอาละเอออ่ะนอกนอก <laughs> ทันไหม
ไม่ทานไม่เป็นไร ก้อยบอก
โอ้ยดูดิกลายเป็นไข่ต้มเลยอะคือเหมือนออนเซ็นอะ
มันได้ ไม่เป็นไรหรอกกินได้ก็โอเคนะ
แต่ข้างในอาจจะเป็นนี่ก็ได้นะยางมะตูม
ไม่เป็นแล้วเนี่ยแข็งเป๊กเลย
<laughs>
เฉาะให้ดู
เดี๋ยวดิ
ดูไข่คุณนาย
เฮ้ยเห็นไหมมันก็ยังแบบ
นี่ไข่คุณนาย มันได้
คือเหมือนออนเซ็นอะ
บอกแล้วอย่าไปแช่ต่อ แต่ไม่อยากเถียงสูตรว่ะ
ไม่ได้สูตรหรอกมั่ว
เอาน้ำเอาเนี่ยนะน้ำปลามาเหยาะไข่อย่างเงี้ยกินไข่ต้มเลย
อะไร
นายโซโล่ไปเลยนะกินกันละแดดมันไล่หลังการเลือกกลางชีสก็มีความสำคัญนะครับท่านผู้ชม
อืมทำไมอ่ะ
<laughs> เรารู้สึกว่าเราจะหันไฟชีสผิดด้าน
<laughs> แดดแดดมา อืม
โอเค
ใช่ไหมอร่อยปะ
อร่อย
เห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้ว
แต่ข้าวหลังอะ
นี่อัดอยู่ปะนี่
ไข่อะน็อกเลย
อัดอยู่ปะ
ฮะ
ถ่ายอยู่ปะ
ไม่ได้ถ่าย
ถ่ายดิ ถ่ายดิเมื่อกี้ที่เราบอกอร่อยอ่ะ
ไม่ถ่ายไม่เอาไม่ถ่ายหรอกก็ถ่ายไปแล้วเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ถ่าย เอาเหรอ มันจะโรย หอม แล้วก็ใส่ก็ชอบกินขิงเยอะๆใส่ขิงลงไป แล้วก็ ข้าวคั่ว พิว
กินข้าวต้มหรือกินลาบวะ
กระเทียมเจียว ปึ๊บนี่ งามปะล่ะ นี่ข้าวต้มใส่ข้าวคั่วสูตรคุณนายสายฟ้า เลิศปะล่ะ หอมใส่ข้าวเหนียวไปนิดนึงนะคะในข้าวด้วยเนี่ยเวลาเราต้มเนี่ยข้าวมันจะมีความหนืดๆเป็นยางๆใครไม่เคยลองลองดูนะอันนี้ใส่หอมใส่กุ้งแห้งแล้วก็มีหมูด้วยใช้เกลือแทนน้ำปลานะคะไอ้ซีอิ๊วขาวไปด้วยจะได้มีกลิ่นหอมๆของซีอิ๊วขาวนิดนึง
จะมีที่พักสักกี่แห่งบนโลกใบนี้ ที่จะนำทะเลหมอกมากำนัลให้กับเรา ได้จุตาจุใจแบบไม่อั้นกันถึงหน้าเต็นท์ในราคาแค่คืนละ 200 บาทสำหรับ 2 คนอย่างที่กลอเซโล ยิ่งกว่านั้น เรายังได้อิ่มเอมกับภาพดวงตะวันที่ค่อยๆหรี่แสง ท่ามสายลมฉ่ำสบาย ได้อิ่มหนำกับอาหารเก่าที่เอามาอุ่นเป็นมื้อเย็น ได้รื่นรมกับกาแฟหอมกรุ่นยามเช้า และได้อิ่มเอมกับข้าวต้มร้อนๆที่บรรจงทำบนภัตตาคารเหนือม่านเมฆ ซึ่งก็นับว่าอร่อยกว่ามื้อไหนๆ แถมยังมีทะเลหมอกเวียนกันมาทักทายมากมายไม่รู้จบ ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงยามสาย ทว่าหากเป็นช่วงไฮซีซั่น บรรยากาศความรื่นรมย์ก็คงจะต่างออกไป การดั้นด้นทุลักทุเลฝ่าเส้นทางวิบากสูงชัน ขึ้นมานอนบนดอยริมชายแดนช่วงโลว์ซีซั่นของเราครั้งนี้ จึงนับว่าคุ้มค่ามากจริงๆค่ะ และต่อให้ต้องดั้นด้นกลับมาอีกครั้ง เพื่อมาทำสิ่งเดิมในช่วงโลว์ซีซั่นอย่างนี้อีกหน เราก็จะมา